ผมได้ทำการสุ่มทีมไปเล่นครับ ผมได้ตุยลงไปครับ แล้วก็เพื่อนยังเหลืออีก สาม คน ผมก็ไล่ดูเพื่อนนะครับดูว่าเพื่อนจะเล่นยังไง จะชุบเราหรือเปล่า แต่พอผมสังเกตดูที่ combo skill ของเพื่อนแต่ละคนครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับผมทุกคนจะเหมือนกันจะคล้ายๆกันเลยนะ ผมก็แปลกใจ เฮ้ย combo นี้มันดีเหรอ ผมก็ไปเจอในแบบโซเชียลต่างๆครับ เขาบอกว่า combo นี้มีชื่อว่า combo สกิลเด็กแรงครับ เออผมก็ตกใจ เฮ้ยทำไมมันถึงแบบเป็น combo ที่คนใช้กันเยอะจัง แล้วก็เป็นกระแสจังในโลกโซเชียล อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาลองอ่า combo เซตนี้ดูครับ สกิลเด็กแรงครับ จะเป็นยังไงครับ ไปดูกัน มาครับคุณผู้ชม ผมจะสุ่มทีมเล่นละกันนะครับ เป็นทีมสี่เนาะ ที่จริง skill เนี้ยเอาไป combo ใน rank อะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น solo duo หรือทีมสี่ได้หมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill เนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ อย่างเช่นใครที่ไม่ชอบเจ้าตัวโมโคเนี่ย ก็เอาเป็นลอร่าได้นะครับ ลอร่าก็คือตัวที่ skill เพิ่ม scope อะความแม่นยำของ scope เพิ่มขึ้นอะเขาจะเอามาใช้ในเรื่องของการเล่นกับฟาร์มาสนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบฟาร์มาสเท่าไหร่ บวกกับ skin ปืนฟาร์มาสผมไม่ค่อยไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมไม่ได้ละกันนะครับอาใช้เป็นเจ้าตัว เอ ยู จี หรือ อาร์ค ละกันนะครับผม ค่อนข้างที่จะชอบมันเลยนะ ปืนกระบอกนี้นะครับ แล้วก็ส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็ตามนี้เลย จะมีเจ้าตัวไคลอสนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมาโลนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ skill กดใช้งานเราก็เอาเป็นตัวนี้เลย และตอนนี้ผมยิงคนก่อนแล้วกันนะครับ skill กดใช้งานก็ทัศยานะครับผมทุกคน มาใส่เลยแล้วกันนะครับ คนนี้ต้องเสร็จผมแน่ๆ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เหมือนเขายิงกันอยู่ด้านซ้ายครับ ตรงนี้ครับ โดดออกไปนี่เจอเลย อุ้ยเกราะแตกครับผม นี่ไง skill ไคลอสทำงานนะครับ เจ็บมากนะทุกคน ผมว่ายิงนัดสองนัดนี่จบเลยนะ คนนี้ บวกกับโมโคเรามีด้วยไง เราเห็นจุดไง เราเห็นจุดไง เรียบร้อย ปล่อยตุยเลย โอเค มีอีกไหม ซ้ำไปก่อน เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆอยู่ ไม่รู้ว่าไปไหนครับ เราก็ลงแยกกับเพื่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้เล่นเลยครับ เหมือนจะเป็น อ่า เหมือนเพิ่มมาใหม่นะไอ้ตรงเนี้ยนะครับผม นี่ครับ ให้มันเข้ากับธีมของนารูโตะเอ้ย มีตัวลงมา มีตัวลงมาอย่างนี้ มีตัวลงมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับ โอเค
Double kill.
ยิงไม่เข้าหัวเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่เน้นหัวนะครับ เพราะ skill ที่เรานำมาเนี่ย มันสามารถยิงแรงเลยนะครับ มันยิงแรงได้ แล้วก็เจาะเกราะแรงนะครับผม เจ้าตัวไคลอสเนี่ย มันสามารถเจาะเกราะได้แรงมากๆนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัวนะด้านนี้ นี่ครับ ยิงกันอยู่หรือเปล่า นี่ไง ยิงไปครับ โอ้โห เข้าแรงมากครับ โอเค ล่วงไป ตามไปก่อน
Triple kill.
มีอีกไหม อ่า ไคลอสของของเรามาแล้วนะครับ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
เหมือนจะมีตัวอยู่ใกล้หรือเปล่าเนี่ย
ขอไอซ์วอลหน่อย
ได้ยินเสียง skill ซันซึยะนะครับเมื่อกี้ มีตัวลงใหม่ครับ ตรงนั้นเลย เราก็ไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอนครับ วิ่งอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ นี่ไง เจอ skill ไคลอสของเรา เฮ้ย พูดอะไรเพื่อน พูดอะไร พูดอะไร เพื่อนพูดอะไรวะ เมื่อกี้ ไม่ได้ยิน ไม่เป็นไร โอ้โห เพื่อน ดับหมดเลย เหลือแค่เรานะ แต่ผมจัดการตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย ก่อแตก ก่อแตกครับทุกคน น่าจะยิงไม่ได้นะ ผมไปดีกว่านะ ถ้าเรายิงไปสักนัดสองนัดเนี่ยตุยได้นะเมื่อกี้ เฮ้ย เหมือนมีคนชุบตรงนี้ ชุบเสร็จเรียบร้อย ผมก็เพิ่งมาเห็นนะ ว่ามีคนชุบ เดี๋ยวค่อยชุบแล้วกันนะครับ เอาตรงนี้ก่อน อ่า วิ่งมาครับ มันเห็นแวบๆว่าวิ่งมา นี่ไง วิ่งมาอย่างนี้เรียบร้อย เข้าหัวไป แล้วมีอีกตัว มีอีกตัวตรงนี้ มีอีกตัวตรงนี้ เฮ้ย มีตีอื่นมาแจมป่ะ ทุกคน ซ้ำไปก่อน เดี๋ยวไม่ได้คิว ซ้ำไป
Dominating.
เกือบตุยครับ ศพนั้นนี่คิวไม่ได้นะ ผมจะว่าจะซ้ำอะไม่ได้นะครับ ผมบอกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน ความหวังของเราก็อยู่ที่เรานี่แหละนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่เพื่อนนะ <laughs> เพื่อนตุยหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะครับ มาช่วยเพื่อนก่อน ได้สี่คนเลย ไม่ใช่สี่คน สามคน โอเค ผมว่าผมน่าจะขึ้นไปเล่นที่พีคแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้เก็บของไปก่อนแถวๆนี้นะครับ ก็เราก็ยังได้คิวอยู่ประมาณห้าคิวนะครับ อ่า skill ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของ skill ของอ่านารูโตะนะครับ พวก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระสุนวงจักรอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนารูโตะนะ แต่มันเป็นอนิเมะที่อ่าได้รับความนิยมมากนะ สมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นภาคใหม่นะ ที่ไม่ใช่นารูโตะนารูโตะนะ คนก็ไม่ค่อยเอ่อชอบกันเหมือนกับภาคเก่าๆนะ หรือบางคนอาจจะชอบก็ได้ แต่จากวันนี้อีตัวครับ ยิงเพื่อนอยู่ เรายิงไปอ่ะเพื่อนก็ยิงไปอีกตัวหนึ่งคนละคิวแล้วกัน
Unstoppable.
โอเค นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ skill เด็กแรงนะครับ คือหลักๆเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะยิงแรงนะ เพราะมีเจ้าตัวไคลอสนะครับ เวลาที่ไคลอสมันทำงานเนี่ย มันสามารถยิงให้เกราะศัตรูเนี่ยแตกได้แบบไวมากนะครับผมสำหรับตัวไคลอสนะ บวกกับเจ้าตัวมาโล่เนี่ย มาโล่ก็คืออ่ายิ่งศัตรูอยู่ระยะไกลเนี่ย เราจะยิ่งแบบเหมือนยิงแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็มีโมโคเปิดจุดด้วยประมาณนั้นนะครับผม ใครก็ไม่ชอบโมโคเนี่ย เอาแบบเป็นลอร่าก็ได้นะ แต่ไอ้เจ้าสองตัวที่สำคัญเลยมาโล่กับไคลอสเนี่ยอย่าเอาออกนะครับ skill เนี่ยนะครับ หรือ combo เนี่ยอย่าเอาออกนะ มันจะมีตัวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ peak นะ แล้ววิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้ วิ่งไปดูเราเหรอเพื่อนเรียบร้อย โอเคตามไปก่อนเฮ้ยเพื่อนตุย
Rampage.
ผมเจาะเลยนะ เผื่อยิงได้อ่ะเจาะแตกเรียบร้อยโอเค เพื่อนเราตุยครับผมทุกคน เพื่อนเราตุยนะ แต่เราก็ได้คิวมาครับ โอเคแปดคิว ไวมากแปดคิว เฮ้ยมีตัวอยู่ใกล้เรานี่ไง กระสุนวงจากไปครับ คือถ้าโดน skill พวกเนี้ยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะ อย่างกระสุนวงจักรน่าจะเป็นในเรื่องของทำให้ศัตรู slow อะไรเงี้ยแล้วก็ยิงช้าลงประมาณนั้นนะครับ อุ้ยมีตัว เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว เพื่อนช่วยด้วย เดี๋ยวให้เพื่อนโค้งให้แล้วกันนะครับ ผมก็จะยิงไปด้วย เขาปล่อยลูกไฟมาครับ มันเจ็บมากเพื่อน เพื่อนยิงเลย เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ให้เพื่อนยิงไปครับ ยิงได้ไหมเพื่อนอ่าเรียบร้อยเพื่อนยิงไปแล้วครับ มีตัวด้านซ้ายแต่เราไม่ไหวครับเดี๋ยวเข้าวงก่อน ไปเจอกันในวงดีกว่า คนเหลือยี่สิบคนเลยนะ ตัวเยอะนะครับ ก็ skill เนี่ยมันค่อนข้างจะดีนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกครับและตอนนี้วิ่งมาก็เจอคนอีกแล้ว ไกลมาก น่าจะยิงไม่ได้นะครับ ไม่ได้แน่นอน มีอีกไหมอ่ามีครับตรงนี้ก้อนหิน แต่เขาไม่หลบเราด้วยไง โอเคเรียบร้อยเลยครับ ตัวนั้นยิงไม่ได้นะทุกคน เฮ้ยยิงได้แต่ไม่ตุยอ่ะไม่เป็นไรครับเรายิงไม่ได้ก็อ่าไม่ต้องแบบรีบร้อนที่จะวิ่งไปเอานะครับ มาตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้เหมือนเห็นคนชุบกันอยู่นะครับ นี่ไง นี่ไงโอ้โหไม่ตุย เอาเพื่อนด้านหลัง เหมือนมีตัวแน่นอนด้านหลัง มีตัวน่าจะวิ่งเข้าวงแน่นอนนะครับอ่านี่ไงครับ ยิงไปครับอ่าโดนไคลอสเห็นไหมเกาะแตกแป๊บเดียวนะครับ เมื่อศัตรูไม่มีเกาะเนี่ยหรือถ้าเราไม่มีเกาะเนี่ยศัตรูก็จะยิงเราง่ายนะครับเข้าเยอะมาก damage นะครับถ้าเราไม่มีเกาะนะ ก็นั่นแหละนะครับความสามารถของไคลอสนะครับยิงให้เกาะแตกแล้วก็บวกกับมาโล่ที่ยิงแรงนะครับทุกคน มีตัวด้านซ้ายครับ แต่เรายิงไม่ได้ไง เพื่อนยิงด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ล้มไปแล้วนะครับ เพื่อนก็ได้คิวไป เดี๋ยวเข้าไปเล่นบ้านหลังนู้นแล้วกันนะครับ ดูสถานการณ์ก่อนตอนนี้คนเหลือประมาณเจ็ดคนนะ เราต้องได้ที่หนึ่งครับ ตอนนี้ที่หนึ่งมาแน่นอน เรามาเป็นคู่ครับ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไหวอยู่แล้ว skill เนี้ย skill นี้ค่อนโหดนะครับ มีไหมแถวนี้เอาด้านขวามี ice wall ตั้งไปก่อน แต่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนจะเห็นอยู่แวบๆนะ แต่แถวต้นมะพร้าวนู่นเลยนะครับ มีหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนก็อยู่กับเราเนี่ยแหละนะไม่ได้ไปไหนครับ โอเคผมมาเล่นตรงนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้เห็นคนแบบตั้งไอวอลอยู่นะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอ้าวตุยไปแล้วเห็นในกล่องศพ คนเหลือห้าคนครับ ถ้าไม่รวมกับเราเนี่ยทีมเราเนี่ยก็เหลือประมาณสักสามคนนะครับ อ่านี่ไง วิ่งมาสองตัวครับทุกคนครับ จะไปชุบกันเหรอโอ้โหยิงไม่ได้ครับ เจาะไอวอลก็ไม่ค่อยได้นะกระสุนผม ไม่ค่อยเยอะเลยครับทุกคน ไม่อยากเจาะสักเท่าไหร่นะ โอเคเพื่อนยิงล้มไปครับ โผล่อยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเราลงไปเล่นเลยดีกว่านะครับ ปาดาวกระจายไป โอเค โดนหรือเปล่าโหน่าจะล้มหมดแล้ว ไม่ใช่ดิตุยหมดแล้วนะครับ คนเดียวครับอยู่ไหนเอ่ย อ่านั่นไงข้างล่างแวบแวบ แวบแวบบอกเข้าหัวไว้ครับ มาดิเพื่อน เจ็บมากเลยครับเราก็ยิงไปเลยครับนี่เรียบร้อย โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับสกิลเด็กแรงของเรานะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยไปลองดูนะผมแบบติดใจเลยอ่ะ ผมเล่นทุกตานะสกิลนี้นะครับผมทุกคน ก็ถือว่าเป็นคอมโบสกิลหนึ่งเลยที่น่าเล่นมากๆนะในแผ่นนี้นะครับผมทุกคนครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ